ไปอีกราย ฝนธนสุนทรวางแผนโบกมือลาวการขาลงหมดยุคตัวเอง ไปอีกราย ฝนธนสุนทรวางแผนโบกมือลาวการขาลงหมดยุคตัวเอง อีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างสาวฝนธนสุนทรที่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นคนสวนเพื่อวางแผนตัวเอง เตรียมเกษียณงานในวงการเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดฝนธนสุนทรออกมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มถึงเรื่องราวชีวิตในวงการอยู่ในช่วงขาลง เพราะมีนักร้องรุ่นใหม่ แจ้งเกิดแทนว่า อ่านข่าวต่อ ฝนธนสุนทรนำทีมคนดังร่วมพิธีเททองหล่อองคุลิมาณวัดไผ่ ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตัวเป็นคนสวนแล้ว เราก็จะเริ่มจากการหมักจุลินทรีย์เอาจุลินทรีย์ไปย่อย ซึ่งเราไปเห็นแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านสอนให้การเกษตรทำไร่ทำสวน ซึ่งเป็นศาสตร์พระราชาและหลายคนก็เคยอยู่รอดได้ด้วยการที่ช่วยเหลือตัวเองใช้วิธีนี้แหละไม่พึ่งพาเศรษฐกิจโลกโควิดก็คือใครจะติดโควิดใครจะไม่มีข้าวกินใครจะไม่มีอะไรกินแต่เรามีสวนเป็นของตัวเองเรามีสวนพอเพียงเรามีห้องครัวเป็นของเราเองเราก็ได้ปลูกสิ่ง ที่เป็นพืชล้มลุกพืชที่กินได้ก่อน อย่างเช่นมะละกอที่เราต้องซื้อก็อาจจะยังเป็นไข่เป็นปลาแต่ถ้าพริกกระเทียมปลูกเองได้เราก็ปลูกแล้ว อย่างการทำปุ๋ยเราก็ทำเองไส้เดือนก็เลี้ยงเอง เพื่อที่จะเอามูลไส้เดือนไปเป็นอาหารให้พืชใบไม้แห้งเราก็เอามาหมักเป็นดิน เตรียมที่จะวางแผนเกษียณไว้นี่คือการตื่นตัวลองผิดลองถูกทำโน้นทำนี้เอาไว้เรามีที่เอาไว้แล้ว เพื่อที่จะทำสวน และน้องหลายคนก็อยากให้เราไปอยู่ด้วยแต่เราก็ต้องฝึกวิทยายุทธตัวเองก่อนที่จะไปลงสนามจริงๆ ก็ยังไม่ได้อยากกำหนดว่าจะออกเมื่อไหร่ เพราะยังรักวงการบันเทิงอยู่ยังรักมรดกที่ปู่ให้อยู่ก็อยากเจอยากอเจอเหมือนกับว่าถึงแม้วันหนึ่งเราจะไม่ได้อยู่เบื้องหน้าแต่เราอาจจะอยู่เบื้องหลังอย่างเช่นเป็นคนสอนร้องเพลง ซึ่งเราก็จะยังไม่ทิ้งกันแล้ว ก็ใจยังอยากมีความสุขอยู่กับสวรรค์บ้านนา ซึ่งเราก็วางแผนไว้ว่างานก็ต้องทำแต่ชีวิตบั้นปลายเราก็ต้องมีความสุข ซึ่งเราก็วางแผนไว้หมดแล้ว เด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นเยอะด้วยยุคของเรายุคของเขามันก็มีส่วนด้วยแต่เราก็ยังเชื่อว่าการที่เรายังเป็นเราและเรายังเป็นไอดอลให้กับเขายังเป็นครูให้กับเขาเราก็เหมือนกับว่าเราพร้อมที่จะอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะถ่ายทอดสิ่งที่เราได้รับมาจากครูบาอาจารย์จากคุณปู่ให้เราได้ถ่ายทอดต่อซึ่งเรามีความสุขมากเวลามีรุ่นน้องรุ่นหลานมาถามว่าร้องยังไง อันนี้ต้องสืบสานยังไงเราจะดีใจมาก และพร้อมที่จะให้อยากจะบอกแต่ถ้าใครเก่งแล้วเขาก็เก่งแล้ว เราก็ไม่กล้าบอกใครแต่ถ้าใครอยากจะได้ความรู้จากเราเราก็อยากถ่ายทอดสุดชีวิตเลย